โอ้ เห็นไหมคะเสียงสัญญาณดนตรีได้ยินเสียงสัญญาณดนตรีไหมคะดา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 โอ้ เห็นไหมคะ ดนตรีเขาจะขึ้นทีทีทีเห็นไหมคะแล้วเราก็ต้องขึ้นโอ้เลยลองฟังอีกครั้งฟังอีกครั้งนะคะ โอ้ สายลมว่าว เห็นไหมคะ ขึ้นได้ยัง ขึ้นได้แล้วนะเนี่ยมันต้องฟังบ่อยๆ intro นะคะไม่ใช่ฟังครั้งเดียวแล้วขึ้นได้นะคะพูดถึง intro เนี่ยนะคะ intro ที่ intro เพลง เพลง เด่นดวงเดือนใช่ไหมเด่นดวงเดือน นะคะ ของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ครูขนาดครูฟัง YouTube จากต้นฉบับเพ็ญศรีเขาร้องใช่ไหมคะ โอเคมันก็เล่นแต่ว่าเขาเล่นท่อนเดียวนะคะเขาไม่เล่นสองท่อนเหมือนคาราโอเกะนะคะก็จะเล่นท่อนเดียวแล้วก็ร้องแล้วก็จะมีท่อนกลางท่อนแยกเนี่ยเขาจะเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะเล่นอีกแบบหนึ่งที่จะร้องย้อนขึ้นต้นใหม่ เพลงนี้จะร้องสองครั้งใช่ไหมคะร้องจบแล้วขึ้นใหม่นะคะระหว่างที่ร้องจบแล้วขึ้นใหม่เนี่ยดนตรีเขาไม่ได้ขึ้นแบบเดิมนะคะก็จะขึ้นใหม่ สั้นๆนะคะสั้นๆนิดเดียวนะคะ นั่นแหละแล้วก็ถึงจะขึ้นต้นใหม่นะคะ เสร็จแล้วครูก็ฟังแบบนี้ไงฮะ พอไปซ้อมที่กรมประชาสัมพันธ์ปรากฏว่าเขาใช้ ไอ้ตรงสั้นๆระหว่างที่จะขึ้นใหม่อีกครั้งเนี่ยเป็น intro
ฟังยาก
เป็น intro ครูเลยแบบว่า คือ แล้วคือความคือเราแบบแทนที่ จะเอาไอ้เครื่องอัดไปอัด intro ของเขาครูก็ไม่ได้เอาไปนะคะก็ไม่ได้อัดจะได้มาฟังแล้วมันจะได้คล่องนะคะปรากฏว่า เราก็ชินกับไอ้ต้นฉบับเขานะคะต้นฉบับที่แผ่นสีเขาร้องนะคะแต่กรมประชาสัมพันธ์นี่เขาจะ ทำโน้ตใหม่ทำ intro ใหม่เลยฉะนั้นเราไม่ใช่นักร้องของเขานะคะแล้วก็มัน ไม่ชินไปซ้อมแค่สองหนยังปวดหัวเลยค่ะว่าฟังไม่ออกฟังสั้นๆพอกลับมาน่ะเป็นเดือนคิดดูแล้วกันเดือนหนึ่งอะลืมแล้วอะลืม intro อันนั้นแล้วอะนะคะ เนี่ยมันเป็นปัญหานิดหนึ่งเวลาเราจะไปร้องที่ไหนนะคะพยายามเลยถือเครื่องอัดไปอันหนึ่ง อัด intro ของเขาให้ได้นะคะ อ่ะร้องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะ